วันนี้ก็จะมารีวิวคุกกี้พ่อมดนะครับระดับ Epic ธาตุแสง แล้วก็เป็นสาย magic เพียงตัวเดียวนะครับของระดับ Epic ทั้งหมดในปัจจุบัน status pure ๆแบบไม่ใส่อุปกรณ์นะครับแล้วก็การ์ดก็คือค่าพลังโจมตีนะครับตั้งต้นถือว่ากลางๆนะแล้วก็ป้องกันกับ เอช พี ค่อนข้างน้อย ในขณะที่อัตรา critical นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตามมาตรฐาน แล้วก็ damage critical หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตามมาตรฐานเช่นกัน ความสามารถ skill นะครับ passive เมื่อโจมตีตรงเป้าทั้งหมดนะครับจะใช้เอฟเฟกต์ไฟดูด ซึ่งมันเป็น debuff นะครับไฟดูดจะเป็นการลดต้านทานธาตุแสงนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่ง stack สะสมได้สูงสุด สี่ stack เท่ากับว่าสูงสุดก็คือได้ลดต้านทานนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่อง ห้า วินาที และตัวนี้นะครับควรจะใช้ก็ต่อเมื่อมี สอง ดาวขึ้นไป เพราะว่าความสามารถไฟดูดนะครับจะเพิ่มเอฟเฟกต์ในการลดต้านทานธาตุอ่ะอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ไม่ใช่ว่าบวกเข้าไป ห้าสิบ นะหมายถึงว่าเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จาก แปดเปอร์เซ็นต์ก็คือ สี่เปอร์เซ็นต์บวกกับ แปด เป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับสูงสุด การโจมตีปกตินะครับถ้าเกิดเป็นนัดเดียวก็จะเป็น แปดสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าเกิดแบบชาร์จนะครับมันจะยิงแบบเป็นเขาเรียกอะไรอะ chain combo นะครับก็คือชิ่งสายฟ้า โดยในนัดแรกนะครับจะเป็น หนึ่งร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็อีกนัดต่อๆไปนะครับจะลดลงตามลำดับก็คือเหลือ ร้อย ร้อยสี่ เก้าสิบสี่ แปดสิบสี่ แล้วก็ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับทั้งหมด สี่ ครั้ง แต่ว่าเจ้าตัวนี้เป็นตัวที่แบบชาร์จยิงนะครับค่อนข้างจะง่ายกว่าตัวอื่นก็คือชาร์จค้างไว้เลยนะครับแล้วพอมันหมดชาร์จครั้งแรกเนี่ยชาร์จครั้งที่สองก็จะทำงานต่อนะครับโดยคุณไม่ต้องปล่อยปุ่มโจมตีค้างเลยก็ยังได้นะแล้วมันจะชิ่ง damage ไปเรื่อยๆเพียงแต่ว่าเบาลงเรื่อยๆแค่นั้นเอง skill พิเศษหรือว่า skill หนึ่งนะครับจะเป็นลูกแก้วสายฟ้าอันนี้ก็คือปล่อยสายฟ้าในพื้นที่นะครับมันจะทำงานอัตโนมัตินะครับเป็นพื้นที่ค่อนข้างจะไม่กว้างเท่าไหร่นะครับจะโจมตีนะครับต่อครั้งคือ หนึ่งร้อยแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็สี่วิก็น่าจะประมาณสี่ครั้งนะครับก็ประมาณ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ราวๆนี้แล้วก็ cooldown สิบสอง วินาที ที่ สาม ดาวเพิ่ม status แปดเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ที่ สี่ ดาวนะครับจะเพิ่มความสามารถของท่าพิเศษหรือว่า skill หนึ่งเมื่อกี้ก็คือเวลาต่อเนื่องอีก สอง วินาทีนะครับก็คือคูณเข้าไปจาก สี่ วิเพิ่มอีก ก็จะได้ damage รวมอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ท่าไม้ตายหรือว่า ultimate นะครับเรียกสายฟ้าก็คือจะเป็นการสร้างพื้นที่สายฟ้าขึ้นมาในวงกว้างขึ้น จริงๆมันลักษณะใกล้เคียงกับ skill หนึ่งนะครับแต่ว่ามันจะวงกว้างกว่า แล้วก็ยิงได้แรงกว่า ยิงได้หลายนัดกว่า ก็คืออตอนสร้างเสร็จเนี่ยจะเป็น สองร้อยแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ในครั้งแรก แล้วก็ความเสียหายสายฟ้านะครับต่อหนึ่งครั้งคือ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์แต่ว่ายิงทั้งหมด สิบสอง นัดนะครับ และที่ ห้า ดาวนะครับตัว ultimate นะครับเรียกสายฟ้าเนี่ยถ้าเกิดโดนศัตรูตัวเดิมซ้ำนะจะเป็นการเพิ่มความเสียหายสะสมได้สูงสุด สี่ stack ก็คือปกติมันจะเป็นการ random อ่ะถ้าเกิดมันไม่ลงซ้ำมันก็จะไม่แรงขึ้น แต่ถ้าเกิดมันลงซ้ำตัวเดิมๆก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะครับ การ์ด artifact เฉพาะของมันนะครับจะเป็นการเพิ่มโจมตี แล้วก็เฉพาะของสาย magic ซึ่งอย่างที่บอกว่าใน Epic นะครับไม่มีใครเป็นสาย magic นะครับแต่รู้สึกจะมีระดับ rare อยู่ตัวหนึ่งมั้งก็คือเจ้าแปรธาตุ ซึ่งใช้แทนกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าความสามารถของการ์ดพ่อมดเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มอัตรา critical ของ ultimate แล้วก็ skill หนึ่งนะครับอีก แปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งนักแปรธาตุไม่ได้จำเป็นต้องใช้อัตรา critical ตามที่เคยบอกไปว่าพิษของนักแปรธาตุไม่ติดคริ จึงเป็นการ์ดเฉพาะตัวที่ใช้ได้เฉพาะกับพ่อมดเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะได้เอฟเฟกต์พิเศษนะครับ เวทมนต์ที่ถูกลืมเนี่ยก็คือเพิ่มความแรงของ ultimate สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องเกิดขึ้นหลังจากใช้ท่า skill หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นโดย mechanic แล้วจะเป็นการใช้ skill หนึ่งก่อนนะครับ แล้วจึงใช้ ulti ต่อมา มันถึงจะแรงขึ้น เราก็จะสังเกตได้ว่านะครับตัวการ์ดเป็นการเพิ่มอัตรา critical นะ เฉพาะ skill หนึ่งกับ ultimate เพราะฉะนั้นการโจมตีปกติจะไม่ได้รับผลนี้ จึงเป็นตัวที่เน้นการใช้ skill เป็นหลักมากกว่านะครับ ไม่ค่อยเน้นการโจมตีปกติสักเท่าไหร่ จึงพอจะพูดได้ว่าเจ้าพ่อมดเนี่ยเป็นตัว support นะครับที่เน้นในการลดต้านทานธาตุแสง ซึ่งจะไปเกื้อหนุนให้กับตัวอย่างผิวเลมอนนะครับ ส่วน skill ทั้งสองท่าจะเป็น skill เก็บศัตรูหมู่เป็นหลักมากกว่านะครับ ไม่ค่อยเน้น skill เดี่ยว และลักษณะพิเศษเฉพาะสุดท้ายนะครับก็คือท่า dash ของเจ้าตัวนี้มันจะเป็นการ teleport หรือว่า blink นะครับ ก็คือจะข้ามสิ่งกีดขวางทั้งหมดนะครับ หรือว่ากระโดดข้ามเหวได้ด้วย ในส่วนของอุปกรณ์นะครับดีสุดก็จะเป็นอาวุธทองนะครับที่เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ final damage ส่วนอันรองๆลงไปนะครับที่ดีตามลำดับเลยนะก็จะเป็นความเสียหายธาตุพลังโจมตี อัตรา critical damage critical เซตที่ดีที่สุดจะเป็นเซตธาตุแสงนะครับ ที่เป็นตัวเลือกอันดับต่อมาก็จะเป็นเซตโจรสลัดนะครับที่เป็นขยาย debuff ลดต้านทานธาตุแสงมากขึ้น แล้วก็เอฟเฟกต์รวมนะครับจะเป็นเมื่อใช้ skill พิเศษคือ skill หนึ่งเนี่ยจะลดพลังป้องกันของศัตรูที่อยู่รอบๆเนื่องจากว่า skill หนึ่งเป็น skill หมู่อยู่แล้วนะครับทำให้ช่วย support ทีมได้เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะ ซึ่งตอนนี้เจ้าพ่อมดก็เป็น epic ตัวเดียวที่ผมมีตัวอาวุธสีทองนะครับ ส่วนไอ้ตัวที่เป็นหมวกเสื้อแล้วก็กางเกงไม่ต้องงงนะครับอันนี้ผมขโมยมาจากเจ้าเลมอนเพราะว่าต้องการธาตุแสงนะ แต่ว่าไอ้ส่วนล่างจะเป็นกางเกงพระอาทิตย์นะครับ เพิ่มธาตุแสง สำหรับความสามารถในการ dash teleport นะครับของเจ้าพ่อมดเนี่ยมี challenge time attack ที่น่าสนใจก็คือ stage สามขีดสิบสี่ ปกติเนี่ย ซึ่งการใช้งาน dash ในการ teleport จะมีความน่าสนใจนะครับในด่านด่านนี้นะ ก็คือใช้ในการข้ามตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องลงไปที่ถังเนี่ยปุ๊บข้ามได้เลยนะทำให้ย่นระยะเวลาได้ อ่านี่คือการชาร์จแบบทำยิงโซ่นะครับ ก็ด้วยความสามารถในการ teleport เมื่อกี้นะทำให้เราเก็บสถิติใหม่ไปได้ สำหรับสถานที่แนะนำที่ให้เล่นช่วงนี้ก็จะเป็นการ support นะครับธาตุแสงอย่างผิวเลมอนในบอส raid ล่าสุดนะครับที่แพ้แสง อ่าซึ่งก็มีนะครับมีธาตุแสงสองคนเลยนะครับมีทั้งพิทาชิโอแล้วก็เจ้าเลมอนนะเขาน่าจะช่วย support ได้นะครับเราจะบอกว่าตัวเนี้ยถึงแม้จะเป็นตัว damage แต่ว่า damage มันไม่ได้จัดนะที่สำคัญคือส่วนใหญ่จะเป็น damage หมู่มากกว่าด้วย damage เดี่ยวไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังว่าตัวนี้จะเป็นตัว damage ที่ดีกว่านะถ้าตัวธาตุในแนวเดียวกันนะเปิดมาให้เปิด skill หนึ่งนะครับแล้วก็ ultimate นะครับจะแรงที่สุดหลังจากนั้นก็กดชาร์จตีรัวๆไปเลยนะน่าจะเป็นชาร์จชาร์จตีให้ง่ายเพราะว่าพอมันวนรอบเสร็จมันก็จะยิงต่อเนื่องไปเรื่อยๆ แล้วก็มันจะ chain combo ไปได้นะครับ จะในการเก็บพวกลูกน้องกับเสาโทเทมได้ ในวิธีการเล่นง่ายๆแค่นี้แหละ กด skill หนึ่งนะครับ กด ultimate แล้วก็กดโจมตีค้างแค่นั้นเลย ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ แล้วเกิดในทีมมีตัวธาตุแสงเยอะๆก็นั่นแหละ ช่วย boost damage ให้กับเพื่อนได้ ช่วยเคลียร์ลูกน้องได้ ส่วนถ้าจะเน้นเป้า ถ้าจะเน้น damage เป้าเดี่ยวก็ไปใช้ตัวอื่นดีกว่านะ อย่างผิวเลมอนเนี่ยจะโดดเด่นกว่า นี่ก็จะเห็นว่าความเสียหายที่ทำนะครับได้แค่นี้เอง แต่ว่าด้วยดาวน้อยด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าพ่อมดนะที่โดดเด่นในเรื่องของการ support ทีม เก็บศัตรูหมู่นะครับ และ teleport ได้สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ